สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆกันอีกเช่นเคย สำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับผู้ชายทุกคน ผมว่าล้วนแล้วก็ต้องเคยตามเพื่อน อย่างเช่นสมัยหนึ่งนั้น พวกผมจะชอบไปตามบ้านร้างต่างๆมาก อย่างเช่น เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ในกลุ่มของผมนั้นจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่พาหมากพากอกว่าคนอื่น และมันก็บอกว่า วันนี้ไปบ้านร้างกันไหม แต่ละคนที่ไปนั้น ต่างคนก็บอกว่า กูไม่กลัวหรอก แต่ว่าใส่ทองห้อยพระกันทุกคน ในจังหวะที่ก้าวขาเข้าไปภายในบ้าน ผมก็นึกถึงเรื่องของเสี่ยไอกับเสี่ยบาสเคยพูดเอาไว้ว่า ไปเป็นร้อย แต่เขาให้เห็นแค่คนเดียว ประโยคนี้มันเล่นเข้ามาในหัวผมเฉยเลยครับ ในขณะนั้นเวลาประมาณตีหนึ่ง พวกผมจะไปกันทั้งหมด8คน และก็สำรวจกัน จนกระทั่งขากลับ พวกผมก็มองไปที่ระเบียงชั้น2 เห็นเป็นผู้หญิง ยืนอยู่ตรงระเบียง เท่านั้นแหละครับ ต่างคนต่างก็ไปกันเลยทีเดียวครับ จนกระทั่งขับมอเตอร์ไซค์มาถึงร้านข้าวต้ม พวกผมนั้นก็บอกว่า เฮ้ย ออกตังคนละ100นะโว้ย ผมก็เลยตอบไปว่า เคเคเพื่อน พนักงานก็จัดจานมาให้9ชุด ทุกคนก็มองหน้ากัน แต่ยังไม่ได้พูดอะไร จนเจ้าของร้านก็เลยแซวๆพวกผมว่า หนุ่ม แฟนเป็นอะไรนะ นั่งก้มหน้าก้มตาเชียว ทะเลาะกันมาเหรอ ผมก็บอกว่า ไม่มีครับ พวกผมมากันแต่ผู้ชาย ในตอนนั้นพวกผมก็สั่งเป็นผักบุ้งไฟแดง หมูกระเทียม กระเฉดหมูกรอบ และก็โค้กคนละขวด เอาอีกแล้วครับ โค้กมาเกินอีกแล้ว นี่ตอนนั้นผมยังไม่มีรถกระบะเหมือนตอนนี้นะครับ ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไป และจังหวะที่กินข้าวเสร็จ ก็จ่ายตังค์และลุกไปคร่อมรถใครรถมัน และในจังหวะที่กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปนั้น ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมานั่งตรงที่เบาะหลังของผม แล้วเอาหัวมาพิงตรงหลัง จนกระทั่งผมก็ขับรถมาถึงบ้านของผม และผมก็ขับรถไปจอดที่โรงรถ คือบ้านผมนั้นจะเป็นกระจกซะส่วนใหญ่ ป๊าเป็นคนออกแบบเอง และพอผมมองไปที่กระจก ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนอนสีขาว ผมยาวถึงก้น และยืนก้มหน้าอยู่ ผมก็ตกใจอุทานไปว่าเฮียเอ้ย ผมก็เลยรีบขึ้นไปบนห้อง เปิดแอร์ เปิดทีวี แล้วก็เข้าไปอาบน้ำ และจังหวะที่ผมสระผมอยู่นั้น คุณเคยให้แฟนเกาหัวไหมครับ เป็นแบบนั้นเลยครับ แต่จะเกาเบาๆจนเคลิ้มเลย พอเสร็จผมก็เลยออกมานอน แล้วในคืนนั้นผมก็ฝันว่า ได้มีอะไรกันกับผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่ตัวขาวผมยาว แต่มันไม่ work เพราะไม่ใช่สเปคผม ผมชอบผู้หญิงผมสั้น เสี่ยไอกับเสี่ยบาสโน่นชอบผู้หญิงผมยาว เมียแกนี่ผมยาวถึงก้นเลยครับ แต่ในความฝันนั้นเหมือนจริงมากเลยครับ เหมือนจนผมคิดว่าผมไม่ได้ฝันเลย แต่ผมก็คิดในทางวิทยาศาสตร์ ว่าสงสัยน่าจะเป็นฮอร์โมน พรุ่งนี้จะต้องไปเที่ยวสักหน่อย และในวันต่อมานั้น ผมก็ฝันอีกแล้วครับ แบบเดิมเลยครับ คนเดิมด้วย และทุกครั้งที่ผมฝัน ผมจะเหนื่อยจริงๆ และผมก็เลยโทรตามเพื่อนมาที่บ้านของผม พอทุกคนมาถึง ผมก็เลยเล่าว่า ตั้งแต่ที่ไปบ้านหลังนั้นมาเนี่ย กูฝันว่ากูเอากับผู้หญิงทุกคืนเลยว่ะ พวกเพื่อนผมก็เลยหัวเราะกัน แล้วก็บอกว่า สงสัยผีจะเงียนอะผมก็เลยตอบไปอีกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยไปกันตั้งเยอะแต่มาหากูอยู่คนเดียว ไอ้ออฟมันก็เลยตอบว่า ก็มึงสเปคเขาหรือเปล่าล่ะก็ชอบแบบมึงเปล่า ผมก็เลยตอบไปว่า ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ชอบ กูชอบผู้หญิงผมสั้นเว้ย และเพื่อนอีกคนก็ถามว่า อยากรู้ก็ไปถามสิ ทุกคนก็เออว่ะ ขับรถกันไป ก็ไปเจอรปภ.อยู่ ผมก็เลยเข้าไปถามว่า พี่ครับ อยู่ที่นี่นานหรือยังครับ แกก็เลยตอบว่า ก็อยู่ตั้งแต่ที่นี่ยังไม่เสร็จเลย ผมก็เลยถามว่า และพี่รู้จักบ้านนี้ไหมครับ ผมก็ชี้ไป แล้วแกก็บอกว่า อ๋อ บ้านคุณน้ำ รู้จักสิ แฟนแกชื่อคุณป้อง หน้าคล้ายๆกับเองนี่แหละ ผมก็เลยพูดว่า ฮะ หน้าตาเหมือนผมนี่หรอยาม ยามคนนั้นก็บอกว่า ก็ใช่ แตกต่างกันก็แค่ทรงผม ถ้าเองตัดรองทรงนะ ก็ใช่เลยคุณป้อง ผมก็เลยถามต่ออีกว่า แล้วแกเป็นอะไรตายครับ พี่ยามคนนั้นก็เลยเล่าว่า เห็นเขาบอกว่านะ คุณป้อง มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับบ้าน อาทิตย์หนึ่งก็จะมาประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมง แล้วก็ไปแล้ว คุณน้ำก็กินยาฆ่าตัวตาย ตายบนที่นอนน่ะ ตอนตายแกก็กอดรูปแต่งงานแกเอาไว้ด้วย ใส่ชุดนอนสีขาว และตอนที่คุณน้ำเสียใหม่ๆ รปภ.ทุกคนก็เจอเลยนะ เวลาไปตรวจความเรียบร้อย จะเจอคุณน้ำยืนอยู่ตรงระเบียง แล้วหลังๆมา เวลาจะไปตรวจ อย่างน้อยก็ต้องไป 2-3 คน กันพลาด และบ้านตรงข้ามก็เป็นบ้านของอาม่า รดน้ำต้นไม้อยู่ และลื่นหัวฟาดพื้นตายคาที่ และบ้านสุดท้ายตรงซอยบ้านคุณน้ำ ก็ตอนที่ก่อสร้าง คนงานมันเมา มันเอาขวดแทงกันจนตาย นั่นคือศพแรกนะ ส่วนศพที่สองนั้นก็คือวัยรุ่นมันเมา มันเสพยา และมันเล่นเกินขนาดละมั้ง มันก็เลยช็อกตายคาบ้าน ส่วนศพที่สามไม่รู้เป็นใครมาจากไหน เป็นผู้ชาย ถูกฆ่าตัดหัว แล้วเอาศพมาทิ้งเอาไว้ที่นี่ ทุกคนที่เล่ามาเนี่ย ก็จะออกมาให้เห็นในสภาพที่น่ากลัวสยดสยองมาก แต่คุณน้ำกับอาม่าน่ะ แกมาดี ก็แค่มายืนยิ้มให้ พวกผมก็เลยบอกว่า ขอบคุณพี่มากนะครับ และพวกผมก็ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อขนมให้แก แกก็บอกขอบคุณพวกผม และแกก็บอกว่า วันนี้วันพระนะ สนใจบ้านหลังสุดท้ายไหมล่ะ พวกผมก็ส่ายหัว และก็ขี่รถกลับ พอในตอนเช้า ผมก็เลยไปทำบุญถวายสังฆทานปล่อยปลา และอุทิศบุญกุศลไปให้แก่คุณน้ำเจ้าของบ้าน คนที่พวกผมเคยเข้าไปล่วงเกิน และรบกวน และหลังจากนั้นมา ผมก็ไม่เคยฝันเห็นอีกเลย เอาละค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวในเรื่องแรกก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ เรื่องนี้มันก็หลายปีแล้วครับ แต่สำหรับผมนั้น ยังไม่ลืม ก็คือว่า ถ้าใครจำเรื่องวันเกิดหลานวันเสียพ่อได้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถเข้าไปฟังย้อนหลังได้ที่เพลย์ลิสต์นะคะ เฮียซง แกจะมีลูกชายอยู่2คน คนโต อายุก็เท่ากับเสี่ยไอกับเสี่ยบาส ส่วนคนเล็กอายุก็เท่ากับผม แต่เป็นพี่ผมไม่กี่เดือน คือผมกับไอ้ลูกคนเล็กของเขาจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ และมันก็ชอบแกล้งผม ด่าผมบ้าง ตบหัวผมบ้าง และคนเราพอโดนบ่อยๆเข้า ก็ใช่ว่าจะชอบ ใช่ว่าจะตลกนะครับ ผมก็เลยให้เพื่อนผมหาปืนให้ แต่จริงๆ ปืนที่บ้านก็มี แต่มันเป็นของเสี่ยไอกับเสี่ยบาส ซึ่งผมไม่มีรหัสตู้เซฟ พอเพื่อนผมหามาให้ได้แล้ว ผมก็เอามาเก็บเอาไว้ในห้องของผม นี่ตอนนั้นผมก็ล้างรถอยู่หน้าบ้าน ซึ่งในตอนนั้นผมยังไม่ได้ออกรถกระบะผม ผมยืมรถเก๋งของเจ๊ปา ผมก็เลยล้างรถคืนให้เจ๊ แต่อยู่ๆ ไอ้ลูกคนเล็กของเฮียทรงนั่นแหละ มันก็เอาน้ำยาล้างรถมาเทใส่รถ ทั้งๆที่ผมล้างเสร็จไปแล้ว แล้วมันก็เดินมาตบหัวผม ผมก็เลยขึ้นบ้านไปเอาปืน ยิงไป3 นัด ยิงที่ขา1 นัด ที่ท้อง1 นัด และที่หัว1 นัด และผมก็โทรบอกเสี่ยไอกับเสี่ยบาส ผมก็พูดว่า เสี่ย ผมยิงคนตาย ผมทนมันมาเยอะแล้ว และเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็บอกว่า เดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง มึงอยู่เฉยๆเลย ผมก็ครับเสี่ย จนถึงวันที่พี่มันมาเอาศพไปวัด และพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็ไป ผมก็ไป เสี่ยไอกับพี่ชายของมันก็ไม่ถูกกันครับ เพราะเรื่องอะไรกันผมก็ไม่รู้ แต่ว่ามันชอบแซวเจ๊ปาแบบทะลึ่งทะลึ่งนะครับ พอเสี่ยไอไป แกก็จุดธูปแต่แกยืนจุดนะครับ จุดเสร็จก็ปักเลย ไม่ได้ไหว้ไม่ได้ว่าอะไรเลย และพี่มันก็บอกว่า ทำไมมึงไม่ไหว้ศพ เสี่ยไอแกก็ตอบไปว่า นั่นสมองหรือซองเลยไอ้เหี้ย น้องมึงอายุน้อยกว่ากู ทำไมกูต้องไหว้ละ พูดไม่คิด ชีวิตเปลี่ยนเยอะนะเว้ย และแกก็ยิ้ม จังหวะที่แกหันหลังกลับ พี่มันก็เอามือมาจับไหล่เสี่ยไอ เสี่ยไอก็หันหน้าไปเอามือบีบตรงคอ จนฉี่แตกเลยครับ เสี่ยไอก็บอกว่า ระวังตัวเอาไว้ละมึง ระวังจะตามน้องกับพ่อมึงไปติดๆนะ ถ้ายังแซวเมียกูอีก จำเอาไว้ล่ะ และแกก็ปล่อยมือลง มันก็ลงไปนอนเลยครับ และเสี่ยไอก็บอกอีกว่า น้ำหน้าอย่างมึงอะจะทำอะไรใครเขาได้ ขนาดตัวเองยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลย แล้วแกก็หันหน้าไปยกมือไหว้พระ แล้วแกก็เดินออกไป และพอพี่มันลุกขึ้นมันก็ตะโกนมาว่า กูเอาคืนแน่ไอ้สัตว์ เสี่ยไอซ์ก็เลยหันหน้าไปยิ้ม แล้วก็ตบมือให้ แล้วก็บอกว่า กูรอนะ และแกก็ยิ้ม ส่วนเรื่องคดีเสี่ยไอซ์กับเสี่ยบาสและน้าผมก็เดินเรื่องให้ แต่ผมก็อยากจะไปขอขมาศพอยู่นะ และผมก็พยายามทำบุญให้อยู่นะครับ ถึงผมจะไม่ค่อยชอบพวกมันสักเท่าไหร่ จนกระทั่งวันเผา ผมเจอเองครับ คือเงาคนมันยืนชี้หน้าผมอยู่ที่ข้างเมรุเผาศพ แล้วก็หายไป ผมก็ตกใจนิดหน่อย เสี่ยไอกับเสี่ยบาสแกก็บอกว่า กลัวมันทำเหี้ยอะไร ที่ป้าพวกมันสั่งฆ่าป้าเราได้ แล้วไหนยังโกงเงินที่ยืมป้าไปอีกไปเป็นล้านเลยนะ สำหรับกูนะ แค่ชีวิตพวกมันทั้งตระกูลก็เอาชีวิตป้าคืนมาไม่ได้หรอก และพี่มันก็เดินมา และก็จะต่อยเสี่ยไอกับเสี่ยบาสละมั้งแต่เสี่ยไอก็ต่อยก่อนต่อยเสร็จ แกก็มานั่งลงที่หลังรถของแก แล้วแกก็พูดว่า อยู่ดีไม่ว่าดีอีกแล้ว หาเรื่องตามป้ากับน้องไปติดๆป้ามึงโกงได้กระทั่งเพื่อนที่คอยช่วยเหลือ โกงเอาเงินเขาเอาที่ดินต่างๆนานา สมควรแล้วล่ะที่ถูกยิงตาย และแกก็หัวเราะและแกก็บอกอีกว่าเป็นไงล่ะแค้นไหมล่ะ แต่น้องมึงน่ะสร้างโจทย์เอาไว้เยอะ และแกก็ยิ้มให้พี่มัน จากนั้นพวกผมก็เลยกลับ แต่ก่อนที่ผมกลับนั้นผมก็หันหน้าไปทางเมรุ ผมก็พูดว่า อโหสิกรรมให้กูด้วยนะ ถ้ามึงไม่ทำกูเจ็บ กูคงไม่ทำมึงตายหรอก และผมก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกมา พอกำลังจะพ้นวัด ผมก็เจอคนยืนอยู่แต่เป็นเงานะครับแล้วก็หายไป และผมก็ไปถวายปัจจัยและถวายสังฆทานและอุทิศบุญกุศลไปให้ จากนั้นผมก็ไม่เคยเจอไม่เคยฝันอีกเลย เอาละค่ะเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย สำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ